อภิวาท โอกาส ราชสมภพ ประชานบ เฉลิมพระชนมพรรษา พระราชชนนี พันปีหลวง มิ่งปวงประชา น้อมบูชา เทิดพระคุณ อบอุ่นใจ น้ำพระทัย ยิ่งใหญ่ปก พสกราษฎร์ ดำริศาสตร์ เชิดชูชาติ ประกาศสมัย ศิลปาชีพ ดั่งประทีป ส่องทั่วไทย โขนผ้าไหม ก้องไกล ไท้ทรงงาน น้อมอัญเชิญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วทิศไทย ดลพรให้ ทรงปรีเปรม เกษมศานติ์ สุขสราญ ชนมายุ ยิ่งยืนนาน บุญบันดาล ขอพระองค์ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พลตรีระวี ตั้งพิทักษ์กุล ผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบก และคณะ